รอ set and action.
มึงตื่นเต้นเปล่าวะ จะได้ไปกรุงเทพ
ตื่นเต้นดิวะ แต่กูนะจะไปทะเลกรุงเทพแล้วกลับมาอวดมึงเอง
กรุงเทพมันมีทะเลด้วยเหรอ
เอ้า มีดิวะ สวนสยามไงทะเลกรุงเทพอะ แต่กูนะจะไปให้หมดเลย ทั้งสยามมาบุญครองเซ็นเตอร์พอยต์ลานน้ำพุ แล้วเดี๋ยวกูกลับมาเล่าให้มึงฟังเองว่าเป็นไง
มึงอย่าลืมซื้อชานมไข่มุกฝากกูด้วย
ได้ดิวะ เออกูก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันรับรองนะ มึงได้กินคนแรกในประจวบแน่ รอได้เลยบีหนึ่ง
มึงจะยังจำ น้ำแข็งใสที่เราไปกินด้วยกันได้ป่าวะ มึงจำตอนป สี่ได้ปะ ตอนที่กูย้ายมาที่นี่ใหม่ๆ เอาจริงๆ ตอนนั้นกูไม่อยากย้ายมาเลยนะ ตั้งแต่ กูรู้ว่าพ่อแม่กู แยกทางกัน สีสันบ้านกูก็ เปลี่ยนไปอ่ะ กูยังจำได้นะ วันแรกที่กูย้ายมานี่อ่ะ กูนั่งอยู่ริมหาด รอแม่กูทำเอกสารเรื่องบ้าน เอาจริงๆ ตอนนั้น กูอยากเดินลงทะเลไปเลยว่ะ แต่ก็โชคดีนะ มีหมาตัวหนึ่งอ่ะ มาไล่กัดกู แล้วก็มีเด็กคนหนึ่ง มาช่วยกูเอาไว้
โชคร้ายดีไหมวะ เอาซะกูโดนฉีดยาจนตัวพรุนเลย
กูขอบคุณมึงนะภพ ที่มึงทำให้กูไม่เหงาตอนที่กูอยู่ที่นี่อ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฉะเชิงเทราครับผม มาเก็บซีนที่นัดกำลังจะวิ่งไปรถไฟฮะหลังจากรู้เรื่องภพมานะฮะก็ เป็นยังไงก็มาลุ้นกันฮะแต่ตอนนี้อิ่ม
เมื่อกี้ได้ท้ายรถไฟไหม
รถไฟไปกรุงเทพรอบสุดท้ายกี่โมงเหรอครับ ผมครับ
คัด วันนี้พี่เติ้ลวิ่งไปหลายรอบเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
หอบครับเพิ่งได้พักครับผม เราวิ่งกันมาตั้งแต่รถไฟละทีนี้แต่ว่า ผมว่าคนที่เหนื่อยกว่าน่าจะเป็นตากล้องครับผม ที่ต้องวิ่งเอากล้องไปด้วย
แล้วสำหรับตัวละครเนี่ย คิดว่าทำไมเขาถึงต้องวิ่งขนาดนั้น วิ่งอย่างเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นครับผม
ครับผมเขาหิวข้าวครับ จะวิ่งไปกินข้าวครับผม ไม่ใช่ฮะเป็นซีนที่เขาจะวิ่งไปหาคนคนหนึ่งฮะไปหาตัวภพนั่นเองครับผม ซีนมันจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูในซีรีส์ครับผม
คร
วิ่งไปหลายรอบัมากจริงๆ
บ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับครับ